สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ช่องของเราก็จะมาอัปเดตข่าวคราวแวดวงบันเทิงนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงวง Baby Monster กันนะคะ แล้วคนที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือน้องชิกิต้าหรือน้องแคนนี่นะคะ ตัวแทนสาวสวยสาวน่ารักคนดีคนเก่งของประเทศไทยที่เป็นหนึ่งในสมาชิกวง Baby Monster นะคะ ของค่าย YG นั่นเองค่ะ คราวนี้เนี่ยนะคะตอนนี้หลังจากที่น้องๆทุกคนเนี่ยได้โชว์ความสามารถในเวทีต่างๆเนี่ยนะคะทำให้ แฟนคลับทั่วโลกเนี่ยต่างชื่นชมค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทั้ง 7 คนนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเรามาพูดถึงน้องชิกิต้านะคะ ที่มีคนพูดถึงเธอเยอะมากเลยหลังจากที่แบบได้ดูการแสดงสดของวงไปนะคะ ในหลายๆเวทีค่ะ อย่างเช่นสื่อญี่ปุ่นเนี่ยนะคะตั้งชื่อให้ชิกิต้าเนี่ยว่าเป็นดาวกำเนิดธรรมชาตินะคะ ซึ่ง เขาเรียกว่าน้องเนี่ยนะคะเป็นน้องนุชคนสุดท้องแต่คือความสามารถเนี่ยมหาศาลแล้วก็ล้นเหลือมากๆเลยนะคะ ด้วยความที่ เธอเนี่ยร้องเพลงก็คือเก่งมากๆนะคะ แล้วก็ ทักษะการเต้นที่แบบเลิศมากๆจึ้งมากๆนะคะทำให้เวลาที่แบบอยู่บนเวทีเนี่ยน้องมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเธอจะอายุน้อยที่สุดแต่ว่า เธอเนี่ยเป็น ดาวนะคะ เป็นแบบสตาร์ที่แบบว่าโอ้โหเกิดขึ้นมาโดยธรรมชาติ แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ ทักษะการร้องเพลงก็ดีอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้สื่อญี่ปุ่นถึงขั้นเอาไปให้ฉายาเลยนะคะ ว่าเป็นดาวกำเนิดธรรมชาตินั่นเองค่ะ แล้วก็นะคะ มีการนะคะ พูดถึงน้องนะคะว่า เธอเนี่ย ได้เข้าร่วมโปรเจกต์นะคะ หลังจากได้รับการฝึกเพียง 3 เดือนก็คือเหมือนกับว่า เธอเนี่ยมีความมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ ในเพลงล่าสุดเพลง Drip เนี่ยนะคะที่กำลังดังๆอยู่เนี่ยนะคะชิกิต้าได้รับหน้าที่ในการเป็นแรปแล้วก็ เขาเรียกว่าทุกคนทั่วโลกแฟนคลับทั่วโลกเนี่ยก็ต่างอึ้งในความสามารถค่ะเฮ้ยนี่มันเด็กอายุ 15 จริงๆเหรอโหยด้วยความที่แบบ เขาเรียกว่าคาริสมานะคะที่สะกดสายตาคนทั่วๆไปนะคะอยู่บนเวทีเนี่ยเฉิดฉายมากแบบโอ้โหโดดเด่นมากๆเลยค่ะแต่พอลงเวทีเนี่ยชิกิต้ากลับกลายเป็นอีกคนนึงเลยนะคะน้องเนี่ยจะเป็นคนที่น่ารักน่ารักขี้อ้อนขี้อ้อนนะคะแบบ พี่ๆในวงเนี่ยก็จะเรียกเธอว่า baby นะคะ baby ก็คือแบบน้องนุชแบบเรียกน่ารักน่ารักเป็น baby อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ คราวนี้เนี่ยนะคะ มีการพูดถึงน้องชิกิต้านะคะที่ มีเขาเรียกว่าสัญลักษณ์ประจำตัวก็คือแมวนะคะแมวสีดำค่ะนะคะซึ่ง มันก็ไปคล้ายๆกับฟีเจอร์ ของแฮรินนะคะซึ่ง เขาเรียกว่าชิกิต้าเนี่ยนะคะก็เลยมีการแบบพูดถึงน้องกันนะคะว่าแบบโอ้โห ทั้งสองคนเนี่ยก็มีความน่ารักเป็นแมวเหมียวนะคะที่ มีลูกเล่นแพรวๆอะไรแบบนี้นะคะ ทั้งเขี้ยวทั้งเล็บทั้งความน่ารักความขี้อ้อนนะคะ และล่าสุดที่ผ่านมาเนี้ยการแสดงโชว์ของน้องบนเวทีเนี่ยทำให้แฟนคลับเนี่ยสังเกตเห็นมือของชิกิต้านะคะ ที่เหมือนกับว่าไปโดนอะไรมาสักอย่างแล้วเป็นแผลค่ะ แล้วทุกคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นแล้วก็เป็นห่วงน้องชิกิต้ากันนะคะ จนทำให้ พอพวกเธอมาไลฟ์สดอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะชิกิต้าก็อ่านคอมเมนต์ต่างๆนานาที่แฟนคลับทั่วโลกเนี่ยเป็นห่วงเรื่องมือของเธอ แล้วเธอก็น่ารักมากใส่ใจคอมเมนต์พวกนี้แล้วก็บอกพี่ๆโดยใช้ภาษามือค่ะว่าแบบมือเนี่ยหรอ ตอนนี้หายดีแล้วโอเคแล้วยกนิ้วโป้งขึ้นมา2นิ้วนะคะทำให้รู้ว่าเธอเนี่ยใส่ใจแฟนคลับมากๆเลย แล้วแฟนคลับเนี่ยก็ใส่ใจเธอเช่นเดียวกันนะคะแบบ น่ารักมากๆนะคะ อันนี้ก็เป็นความน่ารักของน้องชิกิต้าที่ตอนนี้เนี่ยผู้คนกล่าวถึงเธอกันอย่างล้นหลามนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องชิกิต้าหรือน้องแคนนี่ตัวแทนคนดีคนเก่งคนน่ารักนะคะ สาวสวยจากประเทศไทยคนนี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้เราก็อัปเดตข่าวคราวของน้องเพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ